สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Nanoart กันในคอนเทนต์อัปเดต Star Citizen กันอีกเช่นเคยนะครับ Patch Alpha สี่จุดสองจุดหนึ่ง ลงเซิร์ฟเวอร์ไลฟ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับ Global Event ใหม่ที่น่าสนใจพอสมควรเลย แล้วก็สำหรับเนื้อหาใน patch นี้จะมีอะไรมาใหม่กันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมกันเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปอัปเดต patch คลิปนี้จะค่อนข้างเป็นไปในเชิง speedrun นะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันที่ patch เพิ่งจะลงนะครับ ลงไปเมื่อประมาณ หกโมงเช้าที่ผ่านมาขณะนี้เวลา สามทุ่มนะครับที่ผมอัด ก็คือผมอยากจะอัดแล้วก็ตัดต่อให้เสร็จทันเวลา สิบ โมงของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ เพราะงั้นอะไรๆจะไปแบบค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับในคลิปนี้ โอเคสำหรับ Patch Alpha สี่จุดสองจุดหนึ่ง เป็น Patch ย่อยของ Alpha สี่จุดสอง รายละเอียด gameplay และคอนเทนต์ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นไปแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่แค่ว่าใน patch นี้มันมีกิจกรรมใหญ่นะครับ เป็น global event ใหม่ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นอะไรกันเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เหมือนเดิมเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการ setting server ของเกมใน patch นี้กันก่อนก็คือเป็น server matching ห้าต่อห้าต่อหกร้อย ห้า server สำหรับ Stanton ห้า server สำหรับ Pyro และในหนึ่งฉากจะมีผู้เล่นทั้งหมด หกร้อย คนครับ ต่อมาในส่วนของ gameplay และฟีเจอร์อัปเดตนะครับ เรามาเริ่มกันที่ gameplay Limit Time Event Resort Drive นะครับ โดยสรุปวิธีการเล่นคร่าวๆของอีเวนต์นี้ผมได้ลงไปในกลุ่ม Star Citizen Thailand แล้วนะครับ อันนี้ก็ไปดูกันได้ส่วนคลิปที่พูดถึงในส่วนของอีเวนต์นี้ของผมเอง เดี๋ยวขอไปทดสอบทดลองอะไรเพิ่มเติมกันก่อนว่าทำวิธีไหนเร็วที่สุดในการปั่นอีเวนต์นี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ผมเกริ่นเรื่อง lore นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้มันเป็นส่วนต่อของเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินไปอยู่ในเกมตอนนี้ที่เป็นเหตุการณ์ที่ชื่อว่า Regen Crisis นะครับก็คือเป็นปัญหาแบบว่ามนุษย์ไม่สามารถ Regen ขึ้นมาได้หลังตายอะถ้าพูดแบบหยาบๆมันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่มีไทม์ไลน์ยืดยาวมาตั้งแต่ตอน สี่จุดศูนย์ สี่จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับก็ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง Ally and Mine Stormbreaker อะไรทั้งหลายก็จะเกี่ยวข้องกับ Regen Crisis นะครับเสร็จแล้วพอมาในอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นความพยายามของ ยู อี อี ในการที่จะแก้ไขปัญหา Regen Crisis นี้ก็เลยได้มอบหมายงานไปให้บริษัทใหญ่ๆใน Stanton นะครับแล้วบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ก็มาจ้างผู้เล่นเพื่อให้ทำงานให้อีกทีหนึ่งนะครับสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องทำก็คือถ้าว่ากันโดยสรุปก็คือผู้เล่นจะต้องเอาของไปส่งรวมแล้วประมาณ สองพันหกร้อย กว่ากว่า เอส ซี ยู แต่ทีนี้ วิธีการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่แบบว่าทำ quest ขนของอย่างเดียว วิธีการเล่นก็คือจะมีหลายรูปแบบนะครับ เราจะเล่นแบบทำ quest ขนของเฉยๆ จะไปยิงยานก็มีให้เล่น จะไปยิงยานและขน cargo จะลงพื้นและขน cargo ไปส่งอย่างนี้ก็ได้ หรือจะไปขุดทรัพยากรมาแล้วเอาไปส่งเองอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ Exclusive ที่จะมีแค่ใน Patch Alpha สี่จุดสองจุดหนึ่ง เท่านั้น และของรางวัลต่างๆที่ให้ก็จะมีสียานต่างๆ ปืนตระกูลโวลครบเซตขาดแค่ sniper ที่ยังไม่เข้านะครับ แล้วก็จะมีชุดเกราะพิเศษ ชุดสูทพิเศษอะไรให้ประมาณนี้ ซึ่งสำหรับหน้าตา reward ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคร่าวๆไว้ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แปะโพสต์ของผมไว้ให้ด้วยนะครับ ว่ารายละเอียดแบบเต็มๆจะเป็นยังไงสำหรับ Event Resort Drive อันนี้นะครับ ต่อมาสำหรับอีกคอนเทนต์หนึ่งที่มาใน Patch Alpha สี่จุดสองจุดหนึ่ง นี้นะครับ คือภารกิจใหม่ชื่อว่า Ship Escort วิธีการเล่นก็คือจะให้ผู้เล่นไปคุ้มกันยานบอทนะครับ แล้วทำการยิงสกัดยานบอทโจรที่มาโจมตีกับยานเป้าหมายของเรา มีวิธีการจบ quest สองแบบก็คือยานที่เราคุ้มกันสามารถ quantum jump หนีออกไปได้ กับอีกอันนึงคือยานเนี่ยสามารถไปลงจอดที่สถานีอุกกาบาตได้นะครับ ซึ่ง quest นี้จะมีทั้งหมด หก ระดับความยาก และอยู่ภายใต้ผู้จ่ายภารกิจ Foxwell ซึ่ง quest นี้ก็จะมีให้ทำทั้งฝั่ง Stanton และฝั่ง Pyro โดยรางวัลก็จะได้เป็นสคริปต์ก็ใครสนใจก็ไปลองทำกันได้ แต่เท่าที่ผมอ่านมามันน่า bug มากๆเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูได้ครับ ก็เป็นภารกิจของสายขับยานภารกิจใหม่นั่นเอง อัปเดตต่อมา พี วี พี Interdiction แปลไทยแบบง่ายๆก็คือยาน อาร์ เอส ไอ Mantis กลับมามีประโยชน์อีกครั้งนะครับ ยาน อาร์ เอส ไอ Mantis เป็นยานที่มีความสามารถพิเศษในการที่จะสามารถดึงยานให้ออกมาจากการจัมป์ได้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจำจำอยู่แล้วมียาน Mantis มากาง snare ก็คือยานจะหลุดออกจากการจัมทันที เมื่อก่อนมันเป็นวิธีการที่ไว้ใช้ดักพวกยานขนส่งยานสินค้าสำหรับสายผู้เล่น พี วี พี กันเขาใช้ดักคนอะไรกันประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนับตั้งแต่การมาของระบบ Server Meshing ทำให้ระบบ Interdiction เนี่ยหรือระบบการดึงออกจากจัมเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งใน Patch สี่จุดสองจุดหนึ่ง ทางทีมงานได้ทำการอัปเดตให้ระบบนี้กลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับ แต่ทั้งนี้เขาก็ได้โน้ตไว้ด้วยว่ามันยังไม่สมบูรณ์ มันยังมีอัปเดตที่ยังจะต้องทำเพิ่มเติมอีก ซึ่งเขาจะทำต่อใน Patch Alpha สี่จุดสาม นะครับสำหรับสาย พี วี พี โจรสลัดก็ไปลองกันได้ครับว่าสามารถใช้งานจริงได้แล้วหรือยังนะครับ ต่อมาอัปเดตที่เกี่ยวข้องกับวิเกโลนะครับ ภารกิจแล้วก็การแลกของของวิเกโลตอนนี้เราไม่จำเป็นจะต้องกาชาอีกแล้วครับ reward ที่เราจะได้จากวิเกโลตอนนี้ก็คืออยากได้อะไรเลือก quest ที่ได้ของรางวัลที่เราอยากได้แล้วก็ไปทำได้เลยนะครับ แล้วก็พวกไอเทมต่างๆที่เราต้องไปฟาร์มและเอาไปส่งให้วิเกโลก็มีการจัดหมวดหมู่อะไรใหม่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงปริมาณของที่ต้องเอาไปแลกที่ต้องเอาไปส่งเนี่ยก็มีการปรับจำนวนด้วยเหมือนกัน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นจากที่ผมดูมาในเบื้องต้นนะครับ มีการปรับที่น่าสนใจแล้ว patch note ไม่ได้บอกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันแรกเลยนะครับที่ผมเจอก็คืออย่างแร่ Caranite ที่ต้องไปขุดที่สถานี โอ แอล พี Ally and Mine นะครับ มีการเพิ่ม Caranite แบบ pure ขึ้นมา ซึ่งเขาได้ระบุว่าเป็น Caranite แบบ rare ก็คือจากเดิมที่เราขอไปขุดเราก็ได้ Caranite คราวนี้คือเราจำเป็นที่จะต้องไปหาแบบ rare มาเพื่อเอาไปส่งวิเกโลอีก แล้วก็มีในเรื่องของไข่มุกของหนอนวาลกาที่มีการแบ่งเกรดขึ้นมาครับ อันนี้ข้อมูลที่ผมกำลังขึ้นจออยู่ตอนนี้ไม่ใช่ข้อมูล Official นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เขาทำข้อมูลเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เกรดไอเทมเนี่ยมันทำงานยังไงใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ ก็แบบเป็นอะไรที่ patch note ไม่ได้บอกอีกแล้วนะ แล้วที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือไอ้เรื่องของแร่ pure Caranite เนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าทำไมยาน Miss Fortune ที่เป็นยาน salvage ธรรมดาธรรมดาถึงต้องถึงขั้นไปแบบเอา Caranite pure ไปแลกวะ คือแบบอะไร ซี ไอ จี ยานนี้มันพิเศษยังไงคุณถึงต้องแบบลงทุนไปเล่นอะไร and Mine เพื่อแบบหาหนึ่งก้อนเพื่อเอาไปแลกไอ้ลำนี้มันทำไมวะ <laughs> แล้วก็พวกยานรบทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ Star Lancer Max ไปจนถึง เอฟ แปด ซี Lightning ก็คือวิธีการแลกก็คือบันเทิงขึ้นเยอะเลยครับ จากเดิมที่แบบเอาแวแค่แบบสคริปต์ Caranite ไปส่งคราวนี้เนี่ยเท่าที่ดูมาก็คือเหมือนจะต้องเอาอะไรจาก Ally and Mine ไปส่ง เอาจาก Stormbreaker ไปส่ง แล้วก็ต้องไปเอาจาก Contest Zone ไปส่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเอ่อรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ พี วี พี เนี่ย ต้องไปเล่นทุกอย่างเพื่อเอามาแลกของกับ Vigero นะครับ ก็ผมไม่แน่ ผมบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรที่ ดีไหม ที่เขาปรับมาอันนี้ หรือเขาอาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก patch สอง patch ในการปรับ balance ให้มันสมเหตุสมผลก็เดี๋ยวเรารอดูกันครับว่าทางทีมงาน ซี จี เขาจะปรับในส่วนของ Vigero ยังไงเพิ่มเติม การปรับแค่ว่าเลิกกาชาแค่นี้ก็ดีมากแล้วครับสำหรับ Vigero น่าทำขึ้นเยอะเลย ต่อมานะครับ การกลับมาของสายตรวจ ยู อี อี ในระบบดาวสแตนตัน ผู้เล่นใหม่ที่มาหลังจาก สี่จุดศูนย์ น่าจะไม่คุ้นกัน แต่ผู้เล่นเก่านี่น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา climb stat สูงๆ แล้วยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในเขตดาวเทียมอยู่เนี่ย พอผ่านๆไปเนี่ยมันจะมีกองยานของ ยู อี อี แวะมาทักทายครับ <laughs> ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันก็จะเริ่มจากเป็นแค่การิอุสลำสองลำ จู่ๆก็มี Starfarer เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็น Hammerhead เท่าที่จำได้คือมีโอกาสเกิด Hammerhead ห้าลำ น่ากลัวนะ Hammerhead ใน patch นี้แล้วมากัน ห้า ลำเพื่อมาเก็บหัวแดง เราผู้เล่นสายหัวแดงทั้งหลายก็ระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ ตำรวจกลับมาแล้วต่อมาเป็นการอัปเดตที่เกี่ยวกับ Refinery ก็เป็นการปรับในระดับ Minor Change แค่ปรับเรื่องของค่าการ Refine อะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ แล้วก็การอัปเดต gameplay เพิ่มเติมที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความจุของกระเป๋าของผู้เล่น แล้วก็มีในเรื่องของไอเทมบางอย่างที่เมื่อก่อนเป็นไอเทม Exclusive ของ Vigero ตอนนี้ปล่อยลงในเกมให้สามารถไป loot ตามบังเกอร์ loot ตาม Derelict Site อะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการแบ่งภารกิจ Hauling ให้เป็นแท็บย่อยๆ มันจะได้ไม่แบบรกเกินไปอย่างที่เป็นมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ แล้วที่เหลือก็มีการปรับ balance ของเอ่อ commodity ประเภท medical supply นิดหน่อย แล้วก็มีการแก้ปัญหา bug ที่ว่าศพของ Ace Pilot เนี่ยมันจะ despawn ในระหว่างการทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือผมมองว่ามันไม่ได้สลักสำคัญมากนะครับ ผมจะพูดแค่อะไรที่ผมคิดว่ามันควรจะรับทราบรับรู้ แล้วก็เป็นการอัปเดตที่ดีนะครับ แค่นี้ ต่อมาการอัปเดตในส่วนของสถานที่นะครับ อันแรกก็คือพวกสถานีอวกาศต่างๆ จะมีการติดตั้งปืนไซส์สิบไว้คุ้มกันตัวสถานีนะครับสำหรับผู้เล่นหัวแดงที่ชอบไปบินว่อนๆดักคนอยู่แถวๆสถานีก็ระวังตัวขึ้นหน่อยนะครับ ปืนไซส์สิบก็คือยิงนัดเดียว light fighter นี่สลายไปเลยนะ ก็ระวังกันด้วยแล้วกันสำหรับสายหัวแดงทั้งหลาย แล้วก็อัปเดตที่เหลือก็จะไม่มีอะไรมากเขาก็เป็นแค่การอัปเดตของจุดเล่นเอ่อ Stormbreaker เฉยๆ แล้วก็ในเรื่องของการปรับ minor change ของ Area สิบแปด ในส่วนของกระจกและ Interior ภายในอะไรนิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรสลักสำคัญมากครับ ต่อมาการอัปเดตในส่วนของ เอ ไอ นะครับ ที่ปรับก็จะมีในเรื่องของหนอนวลกาอย่างเดียวเลย โดยเฉพาะตัววลกาตัวพ่อที่อยู่ที่ Stormbreaker นะครับ มีการปรับ balance พวกเพิ่ม damage เพิ่มระยะการโจมตี การตรวจหาศัตรู แล้วก็ความ aggressive ของตัว เอ ไอ อันนี้ครับ อันนี้ที่ได้รับการปรับมาใหม่ แล้วก็ตัวหนอนตัวลูกก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนจุด การย้ายจุดของตัวมัน แล้วก็การปรับให้การโจมตีเนี่ยมันทำได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้คือในการอัปเดตของส่วนของ เอ ไอ ต่อมาการอัปเดตยานนะครับ อันแรกก็คือเป็นการปรับ balance ยาน Heavy Fighter แล้วก็ Medium Fighter แบบยกกระดาน เท่าที่ผมไปสแกนดูมาจากใน เอส ซี Ship Performance นะครับ ก็ไม่ได้มีการอัปเดตแบบเป็นชิ้นเป็นอันอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นแค่แบบเพิ่มความเร็วในการเลี้ยวนิดๆหน่อยๆ เพิ่มความเร็วในการควง ลดความเร็วในการควงอะไรนิดๆหน่อยๆ เอส ซี เอ็ม บวกลดนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้ยาน Heavy Fighter แล้วก็ยาน Medium Fighter มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่อย่างไรนะครับ แต่ว่าที่เห็นได้ชัดอันนึงก็คือพวกยานยอดฮิตอย่าง เอฟ เจ็ด เนี่ยโดน nerf แบบยกกระดานเลย ไม่มีอันไหนได้ buff เลยในส่วนของ เอฟ เจ็ด ส่วนยาน Heavy Fighter ส่วนมากก็จะเป็นได้รับ buff เพิ่มประมาณนี้นะครับ แต่ก็มันก็ไม่ได้ทำให้อย่างยาน Heavy Fighter สามารถต่อกรกับ Light Fighter ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างไรนะครับ ก็เป็น Minor Change ที่ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้เอาระบบการบินใหม่มาให้ทดสอบเลยเหอะแทนที่จะอัปเดตเอานี้นะครับ ต่อมาก็คือเอ่อนอกเหนือจากที่ว่าปรับเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นในส่วนของยาน Mercury Star Runner ที่ได้รับการเพิ่มน้ำมันควอนตัมแล้วก็มีการปรับ เอช พี ของชิ้นส่วนต่างๆของยานอะไรพวกนี้ แล้วก็มีการปรับพวกความเร็วในการ boost นะครับทำให้ยานมันกลายเป็นจรวดทางตรงเหมือนเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้สำหรับ Mercury Star Runner แล้วก็ Ares Inferno นะครับ ปืน Ballistic Gatling Size เจ็ด ยิงแม่นขึ้นเพราะมีการลดการ spread คือการกระจายของกระสุนนะครับ แล้วก็ยาน สี่ร้อย ไอ ได้รับการปรับ component นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย ต่อมาในส่วนของอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับยานและยานพาหนะที่ผมคิดว่ามันสำคัญและน่าสนใจนะครับ อันแรกก็คือพวกยานที่ได้จาก Exclusive Hangar มีการปรับให้ drop มาพร้อมกับ component ระดับสูงเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่มี Vigillo เนี่ย มีอยู่ patch หนึ่งที่ Contest Zone เขาปรับใหม่ก็คือเอ่อให้ยานที่เป็นรางวัลจาก Exclusive Hangar เนี่ย มันไม่ได้เป็นยานที่มาพร้อมกับ component พิเศษนะครับ จะเป็น component เดิมๆ มีอยู่ patch หนึ่งเขาเอาอันนี้ออกไป อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจคือเขาเอาอันนี้กลับมา อันต่อมาก็คือมีการปรับไอ้พวกอาการยานส่ายเวลาอยู่เหนือพื้นอันนั้นเนี่ย อันนี้เขาปิดไปนะครับ แต่ว่าอาการยานส่ายเวลาบินอยู่ในชั้นบรรยากาศยังมีอยู่ โดยสรุปง่ายๆก็คือเวลาเราบินอยู่ใน hangar โดยทฤษฎีก็คือไม่ต้องมันกังวลเรื่องที่ยานจะส่ายไปส่ายมาแล้วนะครับใน hangar เท่าที่ผมเข้าใจ แล้วก็มีการปรับ balance เรื่องการ salvage ที่สามารถทำให้ชีวิตการ salvage ดีขึ้น สามารถ salvage ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยาน Reclaimer ได้รับ พี ดี ซี ติดตั้งมาพร้อมกับตัวยานนะครับ ที่เหลือก็อาหุ่น เอ ที แอล เอส อีกคิดที่ได้รับการเพิ่มความเร็วกระสุน ยาน Esperia Talon เพิ่มระยะเวลาในการกดทำลายตัวเองเป็น สามสิบ วิ เพื่อที่ว่าเราจะได้ออกจากยานได้ทัน ถ้าใครเป็นเจ้าของยานลำนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าเวลามันออกจากยานนี่แอนิเมชันแม่งเยื้องย่างขนาดไหนนะครับ ก็คือโอเคเพิ่มระยะเวลาในการกดทำลายตัวเองให้เราออกมาได้ทันนะครับ แล้วก็มีลด เอช พี ของป้อมของยาน Idris อันนี้เนี่ยเท่าที่อ่านมามันไม่ใช่การ nerf ซะทีเดียว เพราะว่ามันเหมือนเป็นในเชิงของการแก้ bug มากกว่า เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันสูงอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีการอัปเดตให้ยาน Valkyrie มีประตูไปในทำนองเดียวกับของยาน Asgard นะครับ อัปเดตอีกอันนึงแต่ว่ามันไม่ได้พูดไปในนี้ก็คือการมาของยานลำใหม่ อาร์ เอส ไอ Meteor ที่เข้าเกมมาใน Patch Alpha สี่จุดสอง นี้เหมือนกัน ว่ากันโดยสรุปมันคือยาน อาร์ เอส ไอ Mantis ย้อมแมวนะครับ ก็คือยาน อาร์ เอส ไอ Mantis ที่มาติดปืนไซส์ห้า สองกระบอก ไซส์สาม เอ่อ สี่ หรือ สอง กระบอกว่าผมจำสเปคมันเต็มๆไม่ได้ ก็ใครสนใจก็ไปจับจองทดสอบกันได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่สนใจเท่าไหร่ มันไม่ใช่ยานในสไตล์ที่ผมชอบเล่น แล้วก็ผมยังไม่เห็นประโยชน์อย่างชัดเจนของมัน การที่คุณมียาน Strike Aircraft ที่อาวุธหนักขนาดนี้ แต่บางเป็นกระดาษมันมันใช้งานจริงได้หรอ ก็โอเค เดี๋ยวก็ต้องรอดูตอนระบบการขับยานใหม่อะไรใหม่มาว่ามันจะใช้งานจริงหน้างานจริงได้แค่ไหนนะครับสำหรับยาน อาร์ เอส ไอ Meteor ต่อมาในส่วนของการอัปเดตอาวุธ เอฟ พี เอส นะครับ ปืนใหม่ครับ ปืนตระกูล Wolf Pulse Pistol เป็นปืน พลังงานตระกูลโวเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้มาเป็นปืนพก ส่วนอัปเดตเพิ่มเติมที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือที่ผมบอกไปก่อนหน้าคือในส่วนของของที่แลกกับวิกเกโลก็คือไข่มุกจากหนอนวลกาจะมีการแบ่งเกรดแล้วนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไม่เขาไม่ได้บอกว่าการแบ่งเกรดมันพิจารณาจากอะไรหรือแค่ว่า random drop อย่างนั้นเลยเหรออะไรยังไง อันนี้คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าใน patch note นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ต่อมาสุดท้ายเป็นอัปเดตในส่วนของ Core Tech ก็คือในเรื่องของพวกเซิร์ฟเวอร์ความเสถียรอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาว่าไว้อันแรกก็คือเป็นการปรับความเสถียรของลิฟต์สินค้า ปรับให้การทำงานมาเสถียรมากขึ้น แล้วก็ลดปัญหาไอเทมติดอยู่ในสถานะของการ transfer นะครับ ไม่ว่าจะเป็น transfer จากลิฟต์หรือว่า transfer เข้ายานอะไรพวกนี้ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการ optimize server การ sync server กับ client ผู้เล่น แล้วก็ในส่วนของการปรับ เอ็น พี ซี ให้มันทำงานได้ดีมากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีในส่วนของการอัปเดต quality of life เพิ่ม error message เวลาที่ลิฟต์สินค้ามันเราเอาของยัดเข้าไปจนเกิน limit ของมันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็แก้ไขลดการ bug ของช่องเก็บของ Inventory แล้วก็แก้ไขทำให้ระบบการเรียกยานมันเสถียรมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของอัปเดต Quality of Life แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ no issue ที่ผมปกติบางทีผมก็จะไม่พูดถึงนะ แต่ว่าใน patch เนี้ยผมมองว่าเราควรจะพูดถึง no issue มาก ๆ เพราะว่า no issue มันมี สิบหก ข้อใช่ปะผมให้ สิบสอง ข้อมันเกี่ยวข้องกับภารกิจครับ อย่างอันแรกเนี่ยคือภารกิจ Recover Cargo ที่ถ้าผมอ่านไม่ผิดคือมันเป็นส่วนหนึ่งของ อีเวนต์ใหม่เนี่ย Event Resort Drive อะแล้วคือมัน bug bug อะไร bug ก็คือ mission ไม่ progress หลังจากที่เราทำเสร็จอะอย่างอีอีอย่างวะ แล้วก็มีภารกิจอีกมากมายที่ภารกิจไม่ขึ้นในช่อง Contract ภารกิจ Support Attack Ship Mission ไม่ยอม progress ตอนไปถึงจุดก็คือภารกิจ bug อะไรพวกนี้ดูดิ คือมีแต่ mission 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 ทั้งนั้นเลยคือถ้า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 มันไม่พร้อมอ่ะก็ก็ก็ พี ที ยู ต่อไปก่อนก็ได้ แต่คือมึงดันทะลึ่งบอกแล้วไงว่าเออจะปล่อยแล้วนะอะไรแล้วแล้วคือมึง bug ขนาดนี้กูถามจริงๆเหอะแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนใน IDS ก็ไปลองเล่น Resort Drive กันมาแล้ว แล้วก็เจอ bug อย่างที่มันว่านี้มานะครับแล้วก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Resort Drive เนี่ยมันมันมีปัญหาในเชิง game design ที่กูกูขอกูขอขอนิดนึงขอนิดนึงที่แบบกูอยากจะด่ามากเลยก็คือ Event Resort Drive เนี่ยมันต้องทำ quest เปิดครับ quest เปิดที่ว่าก็คือคุณจะต้องไปเอาของที่ลิฟต์สินค้าในดาว ซึ่งจะ random จุดภารกิจ สาม ที่ หนึ่ง ใน สามเนี่ยในระบบดาวสแตนตันให้คุณบินไปไปเอาของ สาม เอส ซี ยู แล้วก็เอาไปส่งเพื่อเปิด quest อื่นๆ ให้ขึ้นมาในช่อง Contract ของเรา ทีนี้อะไรทำให้ ซี ไอ จี คิดวะว่า สาม ที่มันพอ สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันวันนี้นะครับ คือมีรูป screenshot มากมายมาจากใน commu ก็คือผู้เล่นยืนต่อแถวกันเพื่อรอคิวเรียกของขนขึ้นยาน และบางเซิร์ฟเวอร์ก็มีคนเกรียนเอายานไปยัดไว้ในลิฟต์สินค้าทำให้มันไม่สามารถทำงานได้ก็คือคนทั้งเซิร์ฟไม่ต้องเล่น คือแล้วแบบจุดทำภารกิจมันมีแค่ สาม จุดอะสำหรับ quest เปิดผู้เล่น หกร้อย คน หนึ่งเซิร์ฟ นั่นหมายความว่าจุดละ สองร้อย คนแบบแบบ maximum นะ คือ อะไรทำให้ ซี ไอ จี คิดว่าดีไซน์นี้มัน work วะ มึงได้เรียนรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยจากครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ เฮ้ยโอเค ก็นะครับ ได้แต่ลุ้นว่าภารกิจ Resort Drive มันจะอยู่ยงคงกระพันตลอด สี่จุดสองจุดหนึ่ง เล่นได้ตลอดช่วง patch สี่จุดสองจุดหนึ่ง เพราะไม่งั้นถ้ามันเล่นแล้วมัน bug เดี๋ยวมันก็ยืดอีเวนต์ออกไปอีก ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ เช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สนใจติดตามคลิปต่อๆไปก็อย่าลืม Subscribe ช่อง Nanoart หรือถ้าอยากจะมาพูดคุยกันรับฟังข่าวสาร Star Citizen กันแบบสดๆ หรืออยากจะมาเล่นด้วยกันก็ขอเชิญที่ห้อง Discord IDS ของผมกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผม Nanoart ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ